สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้น้องเชฟจะมาทำอะไรลูก
จะมาดูกุ้ง
ดูกุ้งเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับไปเบื้องนั่งกันพี่น้องน้องเชฟใช้ไว้นะครับเมื่อเช้านะครับเนาะหลังจากที่เขาใส่ไว้แล้วนะครับแต่เช้าเขาก็ ใส่ไว้ย่ำเว้นนะครับพอหอย่ำแรงตามมานะครับ4 โมงแรงมาเอาหยาให้งัวแล้วก็ มายามกุ้งเบิ่งไปเบื้องน้ำกันครับหลังแรก ทางนี้น้องเชฟทางนี้ลูก
ตรงนี้แล้ว
<laughs> ทางนี้
ทางนี้มันไม่มีนะแค่ไปพอใจพอใจตรงนี้อยู่
ระวังลื่นนะลูก
ก็นี่ไงหลังแรกของเราไง ว้าวน้องเชฟ
มันบอ
พอได้ปนอยู่ครับพอได้ปนอยู่หลังแรกครับ นะครับผม
ได้เยอะๆเลย
โอเคครับผมหลังแรก
อุ้ย
<laughs> เด็กหน่อยตกน้ำแล้วเนาะบาทนี้เด็กหน่อยตกน้ำใช่เนาะ
มาแม่ฝนไปดูกันต่อไม่ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว ก็ได้พักไปดูต่อ
รอพ่อด้วยรอพ่อด้วยเดี๋ยวตกน้ำ
ถ้าดูตรงนี้ เจออะไร เจออะไร เจออะไรอยู่ตรงนี้
ลูกปลา ปลาลูกปลา
ปลา
ปลาเหรอ
ใช่
ปลาตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากกินน้องเชฟได้เลย
น้องขยับไป อุ้ยหอยก็เยอะอยู่นะ
เบื้องหลังที่สองครับพี่น้อง
ตรงนี้มัน
โอ้ยมีอยู่แล้วหลังนี่ โอ้ซิวหลายหลายกุ้งก็มีพี่น้องซิวหัวขาดไปเลยแล้วครับ
เออพ่อได้กินอยู่
โอ้พอได้กินอยู่ด้วยนี่บ่ขี้หายไปไหนได้พี่น้องหลังนี้ก็เลย หลังนี้ก็บ่ขี้หายครับหลังนี้ก็บ่ขี้หาย
กุ้งจิ๋ว
กุ้งจิ๋วๆเลยลูก
กุ้งจิ๋วน่ะเชฟกินเป็นไหมล่ะ
อุ้ยปลาซิวหัวขาดเบิดพอหันบ่
นะครับ เอา
ชื่อจิตเป็นนะ
พอได้ก้อยอยู่ครับพี่น้อง
ชื่อจิตเป็นเหมือนกับม่อนเลยอยู่ม่อนม่อน
นะ อันนี้ หลังเก่าตัวนี่
เหมือนกับบ้านม่อน
ครับหลังเก่าเบิ่ง
เบิ่งมือหัวปลาซิว
เลย
ซิวหัวขาดเสียงปลาใหญ่กินมันครับ
ดูอีก
ดูตัวไหนอีกหลังไหน
ไปดูกันอีกนะ
ไปน้องเชฟพาไปหน่อย ไปน้องเชฟพาไปเลย
นะคะ ถ้าไปดูกันอีกนะ
ได้
ทีนี้ก็
ใส่ตรงไหนบ้างนะพ่อจำไม่ได้อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้พ่อท่านเคยถ่ายตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
โอเค ไปพาพ่อไปหน่อย
ไม่
ตรงไหน
ตรงนี้
ชี้ให้หน่อย
ตรงนี้
อ๋อเชฟลงไปเอาได้ไหม
มันเอาไม่ได้
ไม่ได้นะถ้างั้นเดี๋ยวพ่อลงไปเอานะ
ถ้าเอาเองจะบอกพ่อท่านไปตรงไหน
นี่ไง
เจอหอยปลาใหญ่เลย
นี่บ่เนาะพี่น้องโอ้มันขาดแล้วนี่
หอยหายไปไหน
หอยเต็มพี่น้อง
เอา
กุ้งก็มีอยู่ครับแต่ว่ากับหอยกับไรกัน
หอย
อุ้ยกุ้งกับพ่อมี
มีกุ้งก็มีอยู่
มันหอมอ่ะ เอาคุณมาพี่ที่ล่ะ โอ้โห
มันขาด
ยาย
หนูกินหนูกัด
เฮาบ่ได้เบิ่ง
ครับหนูกัด
ไหนขอดูหน่อย
นี่ครับพี่น้องตัวนี้ก็มีได้กินอยู่พอได้ก้อยอยู่ครับ มีทั้งหอย ทั้งหอยทั้งกุ้ง
อ้าวโอเค
ได้ก้อยได้ก้อย
มาดูครับไปดูกันตี
ไปดูกันอีกเหรอ
ไปดูไหนแล้วครับ
ใช่พ่อใจเคยตกมาตรงนี้ต
ตรงไหน
รงนี้พ่อใจเคยตกมาตรงนี้
โอเคมาตามมาครับ
มาครับ
ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าจะตกตรงนี้นะมันหายไป
นี่ไงตรงนี้
ตรงนี้ว่าจะเคยตกเหรอ
น้องอย่าเหยียบสิ
ใช่ไหม
ใช่
คือลอยค่ะ เป็นตะไลออกค่ะ โอ้
พอได้กินครับพอได้กินนี่ก็ได้
นี่อะไร
โอ้ ตัวรัวอยู่เลยพี่น้อง
ในกุ้ง
กุ้งสิ
ในกุ้งอีก
เชฟกินเป็นไหมอ่ะ
ในกุ้งอันหนึ่งสองอันเลย
ไหนแม่
ได้ก้อยครับได้ก้อยเอา ขนาดใช้น้ำเย็นนะพี่น้อง
ไปดูกันอีก
แต่ว่าขอท่าครับขอท่าขนาดน้ำเย็นนะครับ
ขอโทษครับแล้วเมื่อคืน
ตรงไหน
ตรงนี้มันจมไปแล้ว
เหรอ
ไปดูกันเถอะ
ไปดูกันเถอะ
มันรู้แล้วว่าจะเอาต้นไม้มาขายมันจะจมไหม
ไม่จม
ไม่จม
ใช่มันลึกมากเลย
ลึกมากเหรอ
ใช่
ฟองมา ของเสียเลย
ไปไหนจะไปไหนอ่ะจะไปไหนนะ
มากลับมา
มาดูกันเถอะตรงนี้ หรือว่าตรงนี้จะเคยมา
มีไหมนะ
มีไหมนะ มีไหมนะเชฟ มีไหมนะโอ้โห
โอ้โห ก็พอได้อยู่นะ
ไม่ธรรมดาอื้อไม่ธรรมดา
โอ้โหได้กุ้งอีกเหรอ
เยอะครับตัวนี้สวยครับงามงามครับตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้งามตัวนี้งาม
แค่ใส่รองเท้ายังไม่ถึง
พี่น้องครับ หลังนี้งามครับหลังนี้
ตัวนี้งามเหรอ
โอ้โห งามงามงามตัวนี้งาม
พ่อใช่ครับช่วย
มันเป็นยังไงอยู่ไหนอีก จำได้ไหมอยู่ไหนอีกพาพ่อไปหน่อย
ตรงนี้พ่อใช่ตรงนี้
ตรงไหนนะ
ตรงนี้
ไปนำทาง
ตรงนี้ไง
เอานำทาง
มันทางใช่ไหม
ใช่นำทางหน่อยพ่อไปไม่ถูก
ตรงนี้ไงพ่อใช่เคยมาตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
โอเค
ไม่เห็น
ตรงนี้ไปไหน
รอก่อนอยู่ที่นี่อีกไง
อยากจะกินฝรั่ง
ไหนบอกว่ารู้
ฝรั่งก็ได้ ฝรั่งก็อยากจะกินฝรั่ง
ครับกินเลยลูก
เอาตัวไหนดีบ้าง เอาตัวไหนดีบ้าง
ได้อยู่ครับตัวนี้ก็ได้ ใส่เลิกเกินไป โอ้ขี้หายเลยครับพี่น้อง บ่ขี้หายขี้เฮ
อ่า
โอ้สุดยอดครับ
หนวดเขาเรื่องให้เธอดูหน่อยที่อยากจะเอาอะไร ที่อยากจะเอาฝรั่งอะไร อยากจะเอาฝรั่งตัวไหน
ฝรั่งตัวไหนล่ะลูกย่าเก็บไปหมดแล้วนะ
มีไหม
มีสุหลังเหรอเพราะว่ามันไม่
มีอะไรพ่อตา
กุ้งสิลูก
กุ้งอีกแล้วเหรอ กุ้งเหรอ กุ้งอีกแล้วเหรอ โอ้โห
น้องขึ้นมา
กุ้งเลยเหมือนเป็นฝนตกร้ายเลย
ใครเอาลง อ๋อน้องเชฟถอย พอได้เนาะ
กุ้งฝอยครับพี่น้องกุ้งฝอยได้สุหลังครับได้สุหลัง
กุ้งสวยมาก
สวยมากใช่ไหม
ใช่ก็ได้มือก็ได้มือถือเลย พ่อข้ามากันเถอะ
ไปยามมาแล้วครับ8 ลังนะครับ8 ลัง เดี๋ยวไปเทร่วมกันจะได้หลายสำไหนนะครับเนาะ ทีละลังครับพี่น้อง สวัสดี
เปรี้ยวด้วยเขาเปรี้ยวด้วย
มีหอยด้วยครับตัวนี้
ขอดูหน่อย
ครับไม่ดูอยู่ครับ
เราขอกุ้งเล็กกันมีปลาด้วย
เชฟกินไหม
เห็นครับหอยใหญ่
มีหอยด้วย กินไหมหอยใหญ่
กินครับ เหนือไม่
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยครับบ่หน่อยบ่หลายครับ โอ้โหนะครับ ได้ก้อยแรงครับก้อยแรง
อือหือ
นะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกุ้งเต้นกันนะครับไปกินข้าวนำกันมื้อแลงเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพาพี่น้องนะครับมายามให้ยามหน้า หากินตามวิถีอีสานเฮานะครับเนาะก็ใส่มุ้งดักกุ้งนะครับ8 หลังนะครับอยู่ที่ โคกหนองนานะครับของบ่าวขุนแผนเองเนาะอยู่หน้าเจ้าของนะครับก็ได้อาหารแลงไปกินแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับที่เขามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนคือเก่านะครับผมพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยลาหน่อย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บาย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 
<laughs>